สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาธนูและชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านที่มีลัคนาเกิดสถิตที่ลัคนาราศีธนูนะคะ หรือท่านใดไม่ทราบลัคนาดูตามราศีก็ได้ ราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม แบ่งวันที่ตามแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ การอ่านพลังงานแบบนี้เป็นการอ่านภาพรวมชาวธนูทั่วโลกเลยมาปนกัน แต่ว่าแต่ละคนจะมีดวงส่วนตัว มีดวง มีพื้นดวงส่วนตัวของใครของมันที่ไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การอ่านแบบนี้เราก็เอาคนเป็นสิบสิบล้านมาปนกัน เพราะฉะนั้นบางอย่างเป็นของเราตรงกับเราบ้าง บางอย่างอาจจะไม่ใช่ของเราเป็นของธนูท่านอื่นๆ ขอให้เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตจริงของเราตราบใดที่เราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ผู้อ่านจะดูเรื่องการงานการเงินชีวิตทั่วๆไปแล้วก็การเสริมดวงโชคลาภอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรักจะมีคลิปแยกให้อีกต่างหากก็รอติดตามกันได้ แล้วก็การบันทึกคลิปอาจจะไม่ได้นำไปตัดต่อเหมือนที่เคยทำนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ดี โทรศัพท์มันมันก็แก่เหมือนเจ้าของมันนั่นแหละ <laughs> ก็เลยใช้แอปไม่ค่อยจะได้แล้วนะคะ มันเด้งออกรวนไปหมดเลยนะคะ ก็เลยขออัดบันทึกแบบยาวไปเลย อาจจะมีเสียงอะไรสอดแทรกเข้ามา มีเสียงไอ มีพูดผิดอะไรบ้างนะคะ หรือพูดติดอ่างบ้าง <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่การงานก่อนนะคะสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูค่ะ เดือนมกราคม ปีหกหก ปีกระต่ายใช่ไหมปีนี้นะคะ การงานของชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ภาพรวมโดยทั่วๆไปนะคะ โว้วได้เป็น Knight of Swords ก็คือ งานไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ ได้เดินสาย หรือคุณจะต้องทำงานอะไรที่กุลีกุจออยู่ตลอดเวลา งานเร่งด่วน มีการได้เดินทางด่วนๆ ไปประชุมไปสัมมนาเยอะขึ้นนะคะ ไปอบรมไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเอ่อในวงการงานของคุณมีงานเลี้ยงงานปาร์ตี้สังสรรค์ งานฉลองเปิดสาขาใหม่ งานนู่นนั่นนี่ให้คุณได้ออกงานตลอดเลยเห็นไหม ได้เที่ยวไปพร้อมๆกับงานจะได้เดินทางบ่อยขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำสายอาชีพไหนนะคะ ไม่ได้จับเจ่าอยู่กับที่แล้วต้องขับรถตลอดต้องเดินทางตลอด ในช่วงมกราคมนี้ make money อุตลุดไปแล้วได้งานด้วยได้เที่ยวด้วย แล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ มีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบใหม่ๆ มีโปรเจกต์ มีโครงการ มีแผนงาน มีชิ้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังที่จะมีไอเดียอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่คุณไปท่องเที่ยว ไปไปเหมือนกับไปเรียนไปเรียนรู้เขาเรียกอะไรไปศึกษาดูงาน เออ มีโอกาสได้ไปศึกษาดูงาน พอศึกษามาแล้ว คุณเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาใหม่ นำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเอง นำมาสร้างแบรนด์ของตัวเอง นำมาพัฒนาต่อยอด ธุรกิจของตัวเอง ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ส่วนใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้งานทำเพิ่มขึ้น หรืออาจจะเป็นงานเดิมก็ได้ แต่มันเป็นไปในลักษณะที่ดี ไม่ใช่งานที่ยุ่งยากให้ปวดหัวรุงรังนะคะ เป็นงานที่เพิ่มเข้ามาหรืองานใหม่ๆที่เอ่อเราไม่เคยหยิบจับมาก่อนแล้วเราได้ได้ชิมลางดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นไปด้วยดี บรรยากาศในการทำงานคือดูสบายใจมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือเดินทางบ่อยเหมือนกัน คนที่ทำธุรกิจค้าขาย เอ่อ พวก พวกเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ พวกเครื่องดื่ม พวกสินค้า เอ่อ ไม่ใช่สินค้า พวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงาน งานปาร์ตี้อ่ะ พวก เอ่อ แอลกอฮอล์นั่นแหละ เออ หรือพวกไวน์ พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สินค้าความสวยความงาม สินค้าที่เป็นสินค้าแฟชั่นตามสมัยนิยม ที่วัยรุ่นเขาฮิตๆกัน ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะ ตาม ตามเทคโนโลยีให้ทัน ตามยุคตามสมัยให้ ให้เจอ เออ ไม่ใช่ให้เจอ ตามให้ทัน แล้วก็เกาะกลุ่มวัยรุ่นเข้าไว้นะคะ กลุ่ม กลุ่มวัยรุ่นไปหาวัยทำงานวัยต้นๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าชั้นยอดของคุณ ในช่วงเวลานี้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือบาดหมาง หรือความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเยอะมาก โดยเฉพาะไม่ใช่โดยเฉพาะบางคนอาจจะได้เดินทางไกลถึงระดับต่างประเทศเลยด้วย ถ้าไม่ต่างประเทศก็คือข้ามภาคอ่ะ คือมันมันได้ท่องเที่ยวตามไปด้วยเนี่ยนะคะ บรรยากาศดีนะผ่านมองว่าเห็นไหม เออ ได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนไปด้วยได้ทำงานไปด้วย อึดอัดเครียดก็เรื่องของ เอ่อ ความคิดเห็นไม่ตรงกันกับใครบางคนในที่ทำงานนะคะ อ่า ไม่มั่นใจ ไม่ใช่ไม่มั่นใจสิ ไม่สบายใจกับคำพูดของคน ทะเลาะกันแล้วเราก็เก็บมาเครียด เก็บมาคิดอะไรเงี้ย บางทีชาวลัคนาธนูคุณเป็นชาวธาตุไฟ คุณทำอะไรใจร้อน ใจร้อนแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ คืออยากจะให้ได้ปุบปับดังใจอะไรเงี้ย เป็นคนสู้ชีวิตคนนึง อยากจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ อยากจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้ แต่บางทีมัน มันไม่ได้ดั่งใจเรา คุณก็จะเก็บมาเครียด เก็บมา เอ่อ กังวลเองอะไรเงี้ย หรือบางทีคุณไม่มีความพอใจกับสิ่งที่คุณทำได้ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าคุณทำได้ดีแล้ว เนี่ย เพอร์เฟกต์แล้วดีแล้วแหละ แต่คุณยังไม่พอใจเอง คุณก็เก็บมาหน่อยเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันโอเคแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพอิสระหรือว่าสายข้าราชการจะมีความเครียด เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เครียดเกี่ยวกับ เครียดเกี่ยวกับบุคคลรอบตัวของคุณนั่นแหละ คิดว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายนะคะ เพื่อนร่วมงานบางส่วนก็ดี บางคนก็ดี บางคนก็สร้างความวุ่นวายใจให้กับเรานะคะ คำพูดหรือคำถักถางหรือการเสนอแนวคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน นำมาซึ่งความปวดหัวให้กับคุณนะ บางคนเขาก็แอบอิจฉาคุณนะเนี่ยนะคะ คุณทำงานได้เด่นกว่า คุณทำงานได้คล่องกว่า คุณทำงานได้ดีกว่า หรือบางคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ฉลองความสำเร็จอะไรเงี้ย มัน มันมีคนแอบอิจฉา ก็จะสร้างคำพูดอะไรต่างๆนานาออกมา คุณอาจจะรู้สึกเครียดกับคำพูดของบุคคลเหล่านั้นในบางท่านนะคะ ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจนะ อยากพูดอะไรก็พูดไป เนี่ยค่ะ เจ้านาย ถ้าคุณเป็นเจ้านายนะคะ โอ้ว้าว ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณเป็นลูกน้อง บาง บางทีคุณจะเครียดกับคำพูดของเจ้านาย คุณจะเครียดกับความจู้จี้จุกจิกร่ำไรของเจ้านาย หรือเจอเจ้านายที่เหี้ยมโหด <laughs> เจอเจ้านายที่แบบ แบบ แบบ จ้องตาเขม็งเลย ไม่ปล่อยให้คุณได้มีเวลาว่าง ไม่ปล่อยให้คุณได้ ได้ผ่อนคลายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคร่งกับกฎระเบียบ เคร่งกับอะไรด้วย แล้วเอาแต่ใจด้วย เอ่อ บ้าอำนาจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาเป็นคนเก่งมาก นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จจริงๆในเรื่องของการงาน ถึงแม้ว่ามันจะเครียด ถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะกับคนอื่นก็เถอะ ถึงแม้ว่าจะทำให้คุณปวดหัว หรือมีเรื่องไม่สบายใจบ้างในบางครั้ง แต่สุดท้ายแล้วสวรรค์ก็เป็นใจ คุณจะได้รับการโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับตำแหน่งใหม่ๆ หรือ เอ่อ ใครที่รองานอยู่อย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปนะคะ คุณจะได้งานทำ แล้วก็โชคลาภเล็กๆบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยมันมีคนหัวหมอ มันมีคนแอบเอารัดเอาเปรียบคุณ อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ บางคนหักหลังโดนเพื่อนเท เพื่อนร่วมงานเท เขาไม่ยอมช่วยเหลือ เขาปล่อยให้คุณรับภาระทำงานอยู่คนเดียว แต่โชคดีที่คุณเป็นคนเก่ง ชาวธนูคุณเป็นเหมือนกับผู้ชนะสิบทิศอ่ะ คุณเป็นคนที่มีสองมือแต่สามารถทำอะไรได้สิบอย่าง พร้อมๆกันนะคะ มันสามารถสร้าง สร้างความสำเร็จแล้วก็สร้างคือบันดาลโชคลาภทางด้านการงานให้กับคุณได้ด้วยสองมือของคุณเอง เห็นไหม ในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเครียดอะไรก็ตามแต่ปล่อยผ่าน แล้วเดินต่อไปให้ได้นะคะ ปลายทางคือความสำเร็จ แล้วก็สำเร็จ แล้วก็สำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีธนูช่วงมกราคมนี้นะคะ อุ๊ย เนี่ยค่ะ ว้าว ออกมาทั้งราชินีไม้ทั้งราชาไม้ นี่คือตำแหน่งสูงสุดของบรรดาไพ่งานแล้วนะคะ ราชากับราชินีนะคะ ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกละ ทุกอย่างประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังตามที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ตามที่คุณร้องขอนะคะ อ้าว ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินก่อนนะคะ การเงินจะสัมพันธ์กับการงานหรือเปล่า การเงินจะสัมพันธ์กับการงานหรือเปล่า การเงินของชาวลัคนาธนูราศีธนู เดือนมกราคม สองห้าหกหก ค่ะ การเงิน ว้าว ภาระหนัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความหนักหน่วง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีเงินนะคะ มันหมายความว่าคุณมีเงิน แต่คุณมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ คุณรับผิดชอบครอบครัว คุณรับผิดชอบอะไรหลายอย่างในชีวิตของคุณ ลิสต์รายจ่ายมาเป็นแถบเลยนะคะ นั่นไง ต้อง ต้องแบบสู้ชีวิตมากมากจริงๆกับการเงิน หามาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ ถ้าคุณไม่ใช้เกี่ยวกับตัวคุณเอง คุณก็ได้ไปใช้กับภาระของคนอื่นนะคะ เห็นไหม เบื่อหน่ายเหนื่อยเซ็ง เพราะว่าหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บ มันต้องจ่ายออกตลอด เงินที่หวังที่รอคอยค่ะ โอ้ มีเกณฑ์ได้เงินที่หวังที่รอคอย มาทีก็จะมาเป็นก้อนใหญ่นะ ระหว่าง ระหว่างที่ ระหว่างที่มันมาเนี่ยจะเหนื่อยมากกับการหาเงิน การทำงาน ทำ ทำงานหาเงิน แต่พอมาแล้วมันก็คุ้มค่า ได้มาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ได้มา มีได้มา มีจ่ายไปอ่ะ บางทีไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย มันเป็นภาระที่คุณต้องรับผิดชอบนะ เนี่ยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ บางคนก็สายเปย์ บางคนก็มีสิ่งที่คุณอยากจะได้เยอะแยะมากมายเลยในหัวสมองคุณ อยากจะซื้อนั่น อยากจะซื้อนี่ อยากจะเก็บเท่าไหร่มันเก็บไม่อยู่ มือใหญ่ใจใหญ่ในบางคนนะคะ นี่ไง สาย สายเปย์นะคะ มือใหญ่ใจโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณแทบจะไม่เหลือกินของตัวเองอยู่แล้ว คุณยังใจปั้มไปช่วยคนอื่นเขาอีก อะไรทำนองนี้ ก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายกันละกันนะคะ คุณมีความสามารถในการหาเงินได้เก่งมาก แต่คุณก็ใช้จ่ายเยอะด้วยเช่นกัน เนี่ยคุณสามารถหาเงินได้ หาได้ตลอดแหละนะคะ มาทีละเล็กทีละน้อย หรือบางทีก็มาตุ้มเดียวใหญ่ๆก้อนใหญ่ไปเลย เงินที่คุณรอคอยมีเกณฑ์ได้ด้วย แต่ว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่าย บางท่านคุณกำลังวางแผน วางแผน มีแพลน เอ่อ เกี่ยวกับภรรยา เกี่ยวกับลูกอะไรเงี้ยที่ต้องรับผิดชอบนะ มันก็จะจ่ายไปกับตรงนั้นนะคะ เนี่ย ภาระเยอะค่ะ ภาระเยอะ ภาระเยอะ แต่ก็หาเก่งเหมือนกัน แต่ก็ใช้เก่งนะคะ <laughs> การเงินผู้อ่านก็เลยมองว่า เอ่อ ไม่ได้ถึงขนาดขัดสนจนไม่มีเงินใช้ มีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่าย ให้คุณได้ เอ่อ รับผิดชอบตามหน้าที่ของคุณนั่นแหละนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถึงขนาดแบบจนกรอบจนต้องแบบจน จนมุมจนทางอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะคะ ยังไงเงินก็เข้ามา เงินเข้ามาเยอะเลย เอ่อ หมายความว่าเงินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย เข้ามาหลายๆ หลายๆครั้งบ่อยๆนะคะ มาทีละเล็กทีละน้อย ทีละกำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเงินที่คุณรอคอยก้อนใหญ่ๆมีโอกาสได้ อาจจะปลายๆเดือนมกราเป็นต้นไปทำนองนี้นะคะใครที่เป็นลูกหนี้ค่ะ ใครที่มีหนี้มีสิน จะโดนเจ้าหนี้ทวงเงินไหมในช่วงมกราคมนี้ เจ้าหนี้เขารู้สึกว่าเจ้าหนี้เขาจะใจดีกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาคุณเป็นหนี้เขาก็จริง หรืออ่าเป็นในลักษณะในลักษณะที่ธนูเป็นหนี้เขาก่อน ถ้าคุณมีหนี้นะคะ เจ้าหนี้จะใจดีกับคุณ เขาอาจจะอลุ่มอล่วยหรือโอนอ่อนหรือยืดเยื้อเวลาชำระหนี้ให้กับคุณ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้เอง คุณก็จะรู้สึกเอ็นดูและสงสารกับลูกหนี้ที่คุณเคยไปเร่งเอาเงินกับเขา คุณก็จะรู้สึกว่าเออก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ อย่างที่บอกอะหน้าใหญ่ใจโตช่วงเนี้ย อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรให้ได้ก็ให้ <laughs> ชาวธนูนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้าง เดี๋ยวดูชีวิตทั่วๆไปก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ แนะนำอะไรกับคุณ หรือให้กำลังใจอะไรกับคุณ ชีวิตทั่วๆไปสำหรับชาวธนูค่ะ ความฝันความหวัง สิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณอยากได้ พยายามหมุนเงินให้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด บางทีคุณเป็น รู้สึกฟุ่มเฟือยเบาๆ รู้สึก ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยหรอก มีอะไรที่อยากได้หลายอย่าง แล้วก็กลัวใจคุณจะใหญ่เกินไปจนแบบทุ่มซื้อจนอะไรอย่างเงี้ย หรือลงทุนไปโดยที่ ใจนักเลงอะประมาณนั้นนะคะ เอ่อขาดความระแวดระวัง คือ คือคุณเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับสิ่งใดๆนะ คุณเป็นคนใจใหญ่อะ คุณเป็นคนแบบอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วเวลาทุ่มเวลาทำอะไรก็ พร้อมที่จะเสี่ยงไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เราเกิดภาวะที่แบบ เอ่ออึดอัดหรือต้องแบกรับอะไรเอาไว้เยอะๆ หรือกลายเป็นปัญหา เอ่อที่วุ่นวายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ราชาไม้ออกมาละ การงานค่อนข้างที่จะโอเคนะ ภายภาคหน้าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะมีเงินกินเงินใช้ มีเงินเก็บ คุณหาเงินเก่ง แต่คุณก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูโชคลาภ โชคลาภ โชคลาภ มีไหมคะ โชคลาภ ตรงนี้ยังไม่เด่นเรื่องโชคลาภนะ ถ้าเป็นเก้าไม้เท้านะคะ Justice ด้วยนะคะ ทุกอย่างอิงบนความเป็นจริง อิงตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ <laughs> จะเด่นไปอย่างนั้นมากกว่านะคะ ทุกอย่างตั้งอยู่บนเหตุและผลของความเป็นจริง ชีวิตจริง ถ้าคุณเหมือนที่บอกอะ ถ้าคุณไม่ไม่ใจป้ำจนเกินไป คุณก็จะเหลือเก็บ แต่คุณ แต่ถ้าคุณใจใหญ่ในช่วงนี้คุณก็จะแบบจ่ายสปิสปะไป มันก็จะตังเก็บก็จะน้อยลง ทุกอย่างบนบนพื้นฐานของหลักการของความเป็นจริง ตรรกะจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะเก็บได้แค่ไหน คุณเป็นสายเปย์อ่ะ อืม อย่างที่บอกตอนแรกคุณจะรู้สึกหน้าใหญ่ใจโตจริงๆ คือทุ่มอ่ะเท แล้วช่วงเนี้ยถ้าคุณไปตกหลุมรักใครคุณก็จะเท เออไม่ใช่เทเขา คุณจะทุ่มเทให้กับเขาเต็มที่เลย เขาอยากได้อะไรคุณก็จะซื้อให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทเรื่องความรักมาก ไม่ว่าคุณจะพอใจใคร คุณจะไม่กลัวที่จะเดินหน้าไปจีบคนคนนั้นเลย ต่อให้คนคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วก็ตาม หรือคุณจะ ไปต้องต้องไปเจอกับรักซ้อนอะไรก็ตามคุณไม่กลัวเลยขอแค่คุณขอแค่คุณพอใจอ่ะคุณเต็มที่กับชีวิตมากนะคะใจป้ำใจใหญ่ใจโตแบบว่าสายเปย์นะคะผู้อ่านก็เลยไพ่ก็เลยบ่งบอกมาว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้สิ่งที่คุณอยากจะทุ่มเทให้มันมีเยอะแยะมากกิเลสกิเลสแบบฟุ้งซ่านมากมีอะไรที่คุณต้องการเยอะแยะมากมายคุณอาจจะแบบใจใหญ่เกินไปในช่วงนี้ก็ก็ให้ระวังก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ ขอเอ่อแนวทางในการ เสริมโชคหน่อยค่ะ สำหรับชาวธนูนะคะ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวหรือถือศีลกินเจกินมังสวิรัติก็ได้ไปไหว้องค์เทพองค์อะไรที่คุณเคารพนับถือก็ได้โดยเฉพาะองค์เทพที่เป็นผู้หญิงไพ่ในการเสริมดวงช่วงนี้เป็นอะไรที่ใบนี้ออกแทบจะทุกราศี ที่ผู้อ่านดูดูมานะคะออกแทบทุกราศีเกี่ยวกับที่เราถามเรื่องเสริมดวงอะองค์เทพที่เป็นผู้หญิงมาแรงมากในปีนี้นะคะใครไปไหว้ได้ก็ไปไหว้ไปขอพรเจ้าแม่นาคีเจ้าแม่ตะเคียนแม่พระอุมาพระแม่กาลีแม่ธรณีแม่กวนอิมแม่ลักษมีใดๆก็ตามที่เป็นองค์เทพผู้หญิงนะคะมีโอกาสผ่านไปผ่านมาตรงไหนก็แวะไหว้ได้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณได้เป็นอย่างดีค่ะ นะคะความเครียดความกังวลความไม่สบายหรืออาการเจ็บป่วยปวดหัวเรื้อรังปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุไม่รู้ว่าปวดเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวเอ่อเนี่ยหรือพวกเลือดลม ที่มันพุ่งพล่านในจิตในกายของคุณนะคะสสงบได้ด้วยการทำสมาธิด้วยการสวดมนต์ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ไปที่ไหนได้เออถ้าคุณไปที่ไหนไม่ได้คุณก็ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้ไหว้คุณแม่ที่เป็นเพศหญิงอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ หรือกินมังงดทานเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยถ้าทำไม่ได้ตลอดก็เอาเฉพาะวันสำคัญวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะเฉพาะวันเป็นวันๆไปก็ได้นะคะเนี่ยไพ่พระออกมาอีกแล้วไหว้พระที่บ้านสำคัญอันดับแรกเลยก่อนจะออกเดินทางไปแสวงหาบุญหาโชคที่ไหนอย่าลืมไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณจะต้องเปิดทางก่อนคุณถึงจะรับโชคจากที่อื่นเข้ามาได้ถ้าเจ้าบ้านไม่เปิดทางโชคทางอื่นก็เข้ายากเพราะฉะนั้นคุณต้องไหว้คุณต้องเปิดที่บ้านของตัวเองก่อนเหมือนเปิดประตูที่บ้านตัวเองก่อนก่อนจะรับโชคจากทางอื่นหรือนำโชคจากทางอื่นเข้ามานะคะสรุปแล้วคุณไหว้ได้ทั้งองค์ผู้หญิงองค์ผู้ชายเลยนะองค์เทพองค์พรหมใดๆก็ตามนะคะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะแวะไหว้ไปเลยจะเสริมดวงเสริมโชคลาภให้กับชาวธนูได้เป็นอย่างดีนะคะปู่ฤาษีก็มาค่ะบางท่านในที่นี้แขวนปู่ฤาษีหรือเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรบูชา เคารพศรัทธานับถือ ปู่ฤาษีก็สามารถไหว้ได้พ่อแก่แม่แก่ใครมีเศียรพระเศียรเอ้ยไม่ใช่เศียรพระใครมีเศียรพ่อแก่แม่แก่บูชาอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมไหว้ท่านนะคะรวมไปถึงบรรพบุรุษค่ะใบนี้หมายถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับคนเจ็บคนตายที่เป็นญาติญาติของคุณด้วยนะคะเอ่ยชื่อไม่ได้ก็พยายามเอ่ยชื่อให้ได้แต่ถ้าเอ่ยชื่อไม่หมดก็เอาตามที่คุณสะดวกที่จะเอ่ยกันแล้วกันนะคะเนี่ยไพ่ทำบุญขึ้นมาเยอะมากนะคะ เยอะมากทำบุญถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้วก็ทำด้วยจิตศรัทธาจะเสริมดวงให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะขอตัวเลขนำโชคหน่อยก็แล้วกันถึงแม้ว่าการเสี่ยงโชคลาภอาจจะไม่ถึงกับเด่นมากแต่ก็อยากจะได้เลขนำโชคนะคะ ให้กับชาวธนูค่ะ Infinity หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปดจะนำโชคทางด้านการเงินให้กับคุณหมายความว่าไม่ใช่ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรที่เป็นเลขแปดหรืออะไรอย่างนี้นะคะเลขนำโชคเนี่ยหมายความว่าให้คุณมีเลขใบนี้อยู่ในชีวิตประจำวัน ก่อนจะไปทำการใดๆเพื่อเสริมโชคเช่นคุณอาจจะสวมเสื้อหมายเลขแปดคุณอาจจะมีใส่หมวกสวมหมวกแล้วหมวกมีเลขแปดเล็กๆหรือคุณอาจจะสวมกำไลที่มันเป็นรูป infinity เป็นรูปเลขแปดหรือคุณอาจจะสวมแหวนที่มีหัวเป็นเลขแปดรูป infinity แบบนี้ หรือจะหยิบจับอะไรที่เป็นเงินเป็นทองเขียนเลขแปดไว้กลางฝ่ามือแล้วไปหยิบหรืออะไรทำนองนี้ค่ะเนี่ยคือการการความหมายของคำว่าเลขนำโชคไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปซื้ออะไรที่มันลงท้ายเลขแปดไปซื้อลอตเตอรี่ที่ต้องลงท้ายเป็นแปดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ความเป็นคู่อ่ะความเป็นคู่จริงๆแล้วใบใบนี้มันหมายถึงเลขสองแต่ว่าผู้อ่านมีความรู้สึกคุณคุณดูคุณดูลักษณะของถ้วยมันเหมือนเลขแปดนะคะเอ่อทีนี้เลขแปดอ่ะมันคือความเป็นคู่วงกลมสองวงมาต่อกันนะฮะ นะคะผู้อ่านก็เลยเด่นๆไปที่เลขแปดหลักๆเลยคุณจะเอาสองใส่ก็ได้แต่ผู้อ่านเน้นที่เลขแปดก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงมกราคมนี้นะคะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตรงไม่ตรงยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กดไลค์ก็ได้ไม่กดไลค์ก็ได้กดแชร์ก็ได้ไม่กดแชร์ก็ได้ขอแค่เพื่อนๆเข้ามาฟังแค่นั้นพอใจแล้วนะคะจะไม่ไลค์จะไม่แชร์ไม่เป็นไรเลยไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะตรงนี้นะขอแค่ทุกคนให้เกียรติเข้ามาชมตั้งแต่ต้นจนจบแค่นี้ผู้อ่านก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปของความรักเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะขออวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความโชคดีมั่งมีสีสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้คุณสมความปรารถนาทุกอย่าง ขอให้คุณมีโชคลาภตามที่คุณต้องการปรารถนางานขอให้ได้งานปรารถนาเงินขอให้ได้เงินปรารถนาความรักที่ดีขอให้เจอความรักที่ดีๆขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ